บัดนี้วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบสาม ข้าพเจ้านายวิมลศักดิ์ กาสินพิลา ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดที่หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ บทสวดที่สองบทบูชาพระไพรีพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปณิพุทโธพุนิหิธารมโนธานิปารามิหิสถิสติยาวชีวังอาหังพุทธังธัมมังสังฆังสนังคตุปุเชมิรัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา บทสวดที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลตุอัตถคทันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคธังสักเคกายเมจรุเปคิริสิขาตเตจันตริเควิมาเนอีเประเทจคาเมจรุวานาคเหเมเคหาวัตุหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชรถรวิสเมยักขกันทปนาตาติทันตาสันติเกยังมุนิวาลวาจนังสทาวเมสุนันตุธัมมัสสวนกโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกโลอยัมปทันตา บทสวดที่สี่บทสวดบุพภาคะนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปภะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทสวดที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวรังเอเตนะสัจจวชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจจวชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจจวชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดที่เจ็ดบทสวด ติรัตนปารามะคาถาพุทธังนะเมรัตนภูสุสีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูสวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูสสุสีรทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังนัตนะเตยวาหังสัมมาสัมโมส สริตวัตถุวิเศษภูตังอัญญจยุตคุณนโยคุปสัพพวัฏทังอสุมิจยมหิปิจเฉวยถาติทันเต เอกังวินาสริตเรสมสัมภเวนะโลเกกถาจิตจิเรนจะปตุภูตังคัมภีรยาณวิเสยังอติทุตสัทถังวิญญูหิปันทิจชเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจักขันสุปารพนิยังเกสันจิสุทุวิชิตังคุณตายตายะนาเมหิเยวชนะตายสุวิจิตัมปิสัพพสตมานะสิสุทัพพสาทานังปุญญติกานามัสมุตตมปุณณภูมังทุกขังปมุจจานะมุขสารนังคตนังปูชาระเหสุปารามังอภิปุชเนยังนิพพานสัจจิกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสมาลโสธนาสิทธิยาจะ สาธุเหตุกุสเลหปเสวนียังปาเนหิจปิสนังคัมมนียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสนสังสนังคตัมหะตัตทินทิวัง ขณเนสุนมัสสมนาปิวเชมจาปิสสตังสุขสัมนจิตาปัฏฐานุปาลจิริยาสทารตาจะบุญเยนะทัตถสุขเตนะสุขีภเวมุเตเชนะสัตถะ ตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหนตุโลเกทัตธรรมวินยัมปิปมาณภูโตโลกุตลาปิสมโยนิยโตชโพชังตัสสุปนิสยายะจยายะอายัมปิโหนตุวัตถุเจเยปริจิตโตสุปสาทการโร บทสวดที่แปดบทนมการสิทธิคาถาโยจักุมาโมหะมาลาปกัตโตสามังวุโตสุขโตวิมุตโตรัสปัสสาวินิโมจยันโตปเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวันตังศิรสานามามิโลกัสสะตาทันจะวินยากันจะตันเทยสาเตเทยสิทธิโหนตุสัมปันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมชโยโยวิยะจัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมะกังเนยานิโกนธรรม ธรรมะทารสะสาเทรีสตุวโหสันติกโรสุกินโนธัมมังวันตังศิรสานามามิโมหะปะทาลังอุปสัมปทาหังตันเทชะสาเตสยสิทธิโหนตุสัมพันตรายาเตวินาเสเมนตุสัทธมะเสนาสุขตานุโคโยโลกุสปาภูปุปริสเสตาสันโตสยังสตินิโยชโยจะสวัคตะธัมมังวิตังกโรติสังฆังวันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีลชิตติงตันเชชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัมพันตรายาจาติมินาเสเมนตุอุตุติกาบุสธรรมการอัฏฐคาถานะโมนะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะ อุตตมธรรมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสัพเพวิสุทธิศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายรัสสะรัสยเตสะสาธุกังนะโมโอมากติตสะตัสสะวสุติยสปินะโมกาลปะภเวนะภเวนะวิคัจฉันตุอุทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานะโมกาลสัตเตชนะยุติหิโหมิเตชวา บทสวดที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอเมสุตังเอกังสัพ สมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาจาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสหิโลกาธาตุหิเทวตาเยปุยนะสเมตทาหงติภควันตังทัสสยภิกขุสังคัญจาอัตตาโคจตุนังสุทาวาสากายิกนังเทวนังเอตทัพโหสิอายังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะ อรหันเตหิทัสสิหิโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปตาหงติสัพพะวันตังทัศญาปิขุสังคัญจะยนุนะมยันปิเยนะภควาเตนุปสังสมัยมะอุปสังสมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาบาสยมติอัตโหตาเทวตาเสยทัพปินามะภรวาพุทโธสัมมันทิตังวาพาหังปสาเลยะปสาริตังวาพาหังสมิงเชยะเอวเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอัตตะหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัฏฐาโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังพิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังหาตังอภาสิมหาสมัยโยวานสมิงเทวกายาสมคตาอาคตมะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปรชิตาสังคติอัฏฐโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิตตพิกโมสมถหังสุจิตังอัตโนอุ ชุกมกังสุสารทีวะเนตานิครับหิตวะอินทยานิละคันติปันทิตาติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิกิตวา คีรันเจตมาปริคังอินทคีรังอุหจามมะเชเตจรันตุสุภาวิมาลาจักุมันตาสุหันตาสุสุรคติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาติเยเกจิพุทธังทนังทัตตเสนเตคมิสันติปยภูมิปหายมนุสังเทหังเทวกายังปุริปุริสันติติอัตโคภควาภิกขุมันเตสีเยปุยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันเนปุตังหงติภค ตถาคตังทัศยาภิกขุสังคัญจาอิปิเตภิกขเวอเหสุอติตามัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสปิภควตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปิตาอเหสุเสยตาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสปิภควตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปตาภวิสันติเสยตาปิไมหัง เอตระหิอจิคิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิติคิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทติสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุธาถาสาธุกัมมนสิกโรธาภาสิสมิติเอวังพันเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโบจะ สิโลกามโนกาสามิยะตะภุมมาทัสสิตาเยจิตาคิริขปังเหตาสมาหิตาอุทุเทวะสาลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโพธาตมนสาสุทาวิปัสสนมานาวิราปิญโยปัญจสิเตยวะมะเนกปเทเวตตุมัติยิสทาสวะเกสสมิระเตเทวกายาภิกันตาเตวิหารหภิกขโวเตอาจาร อาจารปะมะกรุงสุตบาพุทธศาสนาเตสัมปตุ ระหุยานะมนุสสนัสสนังอปเกสตามะระหงสหัสสังอสัตลิงสตังเอเกสหัสานังอมนุสานังมัตสุงอปเกนันตามะขสุงทิสาสตาพุทธอาหุนตัญจะสัพพังอภิญญายาววัติ อิตวานะจกุมันตโตมัจิสถาสมเกสสมิเตเทวกายาอภิกันตาเตวิหารหภิกขโวเยวหังกิติสมิขิอนุโภโสสัตตสหัสาวายกาภูมากัปรัตวา อิติมันโตชุ มันโตสวรรณมันโตยสัสสิโนโหทนามาอภิกามโมภิกขุนังสมิติงวานังสัสหาสาเหมวตายะขานาตมณิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโน โมทนามะอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังสาตาคีราติสัสหสายะขันนันตบันิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังอิจิเตโสระสัสหสายะขันนันตบันิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังเวสามินตาปัญจสตายะขันนันตบันิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังกุมปโรรสะขหิโก เวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยะขานังปุรุปสติกุมปโรราชคหิโกวิโสปะคะสมิติงวานังปุริมันจาทิสังราชาทัตตะโตปัสสาสติคันธปนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุจปิตสหภาโวอินทนามมหาปรา อิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตเยสสิโน โมทนามะอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังทักขินันจาทิสังราชาวิโรโหตุปัสสาสติกุมกันธนาอธิปติมหาราชายสสิโสปุจปิตสหภาโวอินทนามหาปรา อิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิโรโหปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตปิตสหภาโวอินทนามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานังอุตรัญจทิสังราชาคุเวโรตปัสสาสติยะคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตปิตสหภาโวอินทนามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานัง ปุริมาทิสังทัตตระโท ทักขิเนนะวิโรหโกจปัจฉิเนนะรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาตันทันละมนาอาคสุงวาเนกพระเวเตสังมายาวิโนทาสะ อาคูปัญจนิกาสัทธามายากุเกนตุวิกุนตุมุปเจยุโยสหะจันทโนกามเสโทจากกินุมันทุนิบันทุจะปนโทโอปมันโยจาเทวสุโธจะมาจริตอิตเสโนจะคันทโพนโรยชาสโมสโค อาคูปัญจสิโกเจวะกินตุรุสีวะจสาเอเตเจนเยจราชโนคันธภาสหราชิพิโมทนามะอภิกมงภิกขุนังสมิติงวานังอัตคูนภาษานาคาเลสราสหัตชกากัมพลสลตราอาคูปยาสหายติพิยมุนาทัตตารัธาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภะคะสมิติงวานังเยนาคาราเชสหาสหารันติทิปาทิชาปขีวิสุทธจักขุเวหายสาเตวานาชปตาปิ ขิตาสุปนาอิติเตสนามังอภัญญทานาคาราชานามาสิสุปนาโทเขมงคสิพุทโธสัทหิวจหิอุปยันตานาคาสุป นาสนามกังสุพุทธังชิตาวชหาเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลคัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคาสาเวปจิตติสุกิริจัปหานุโทนมุจิสหะสตันจิปริปุตนังสเพเวโรจนามกาสนังหิตวาพลิงเสนังละหกทมุปาคมุงสมัยธานิปันทันเตภิกขุนังสมเจงมานัง อาโปจะเทวาปฏิวิจติโชวโยตถากมุงวรุณาวรุณา เทวาสุเมจยสาสหเมตตากรุณาตายิกาอาภูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสรากายาสัพเพนะตบันเนโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทันามะอภิกมุงภิกขุนังสมเจงมานังเวนตุจะเทวาจันนิจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมโคปุรกิตาสุยสุปนิสาเทวาสุยมโคปุรกิตานักขตนิปุรกิตวาอาคุมลาวาลาหากาวัสุนังวัสโวเสเสโทสโคปะคะปุรินโททัสเสเททัสรากายาสัพเพนะตบันเนโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทันามะอภิกมุงภิกขุนังสมติงมานัง อาตาคูสหภูเทวาชนะมคีสิขาริวะอริจกาจโรชาจาอุมาบุ ภูพานิพาชิโนวรุณาสหธรรมจาอาจุเตจะอเนชกาสุริยะพิจุราอาคูภูวสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสะกายาสพเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตเยสัสสิโนโมทนามาอภิกโมภิกขุนังสมติงมานัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาขิตุปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาตาคูหริโยเทวายโยเกโลหิตวาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะกายาสพเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตเยสัสสิโนโมทนามาอภิกโมภิกขุนังสมติงมานังสุกากรุมหานุนาอาคูเวทานาสาสหะโอทาตไทหาปาโมขาอาคูเทววิจักนาสธามาจาหารคชามิสกายสัสสิโนพระยังอาคาปชุนโยยสาภิวิสติทัสเสเตทัสสะกายาสเพนะตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกโมภิกขุนังสมิติงวานังเขมิยาดุสายามะกัตกายสัสสิโนปพิจการามะเสธาโยตินามาจาอาสวานิมานารติโนอาคูอาหาคูปนิมิตาทัสเสเตทัสสะกายาสเพนะตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกโมภิกขุนังสมิติงวานัง สัจเจเตวะนิกายาสเพนะตวานิโนนามันวายนะอาคันจุงเยจินเยยุสาสหะปวุชชาติมะขิลังอุคตินามานาสวังทะเคโมคตลังนาคังจันตวะหิตาติตังสุภามาปรมัตโตจัปุตตยินิโตสหะสนังกุโรสนังกุมโรติโสจัโสปะคาเสมิต สมิติงวานังสหสภาวโลกานังมหาปัญญาวิจิตติอุปปันโนชุติมันโตพิมากโยยสัสสิโสทัสเสสติสุราอาคูปัญเจกวัสวัติโนเวสัญจมัสโตอาคาหาริโตปริภโตเตสเพ เตจะสัพเพสัพเพอภิกันเตสินติเทวาสภามะเกวรเสนาอภิป ตามิปัสสะกานะสามัติยังเอถาคานะสะพังคาถาราเคธาปันธามตุวสมันตาปริวาเรถามาโวมุญตถาโกจินังอิติตถามหาเสโนเตการหาเสนังอภิสเยปณินาตนมาหัจจสรังกตมานะเประวังยะถาปวุสโกเมโกธรรมะ ระเอ็นโตทิวิชุโกยะถาโตปจุทาวติสัมุ พุทโธสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตนะจกุมาตโตมันติยสัทธาสวะเคสสังเตนะเสนาอภิกันตาเตวิจนาถาภิกโว เตจะตปะมะกุลุงสุตปาพุทธศาสนังวิตาลหิเคหิปะกมงเนสันโลมปิเจยุงสัพเพวิสัสสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหปุเตหิสวกาเตชเนสุตาติ บทสวดที่สิบเอ็ดบทสวดมาคลสุตังอเสวนาจะพารานังบัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะจะปูยานังเอตมังคมุตตมังปฏิรูปเทสาวโสจาภูเพจกตัญญุตาอัตตาสามาปณิทิจาเอตมังคมุตตมังพระหงสัจจังสิทธิปัญจวินัยโยจสุขิตัวสุภาษิตาเจยาวาตาเอตมังคมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทารสาสังฆโหอนาคุราจากามันตาเอตมังคมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะ ยานตะกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกรรมานิสเอตมังคมุตตมังอรติวิรติปปาปัจจมานาจะสัญญโมอปปมาโทจะธรรมเมสุเอตมังคมุตตมังคารโวจะนิวัตโตจะสนุติกตัญญุตาปริณธรรมสวนังเอตมังคมุตตมัง ขันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสนังอลานิยธรรมสักขจาอิตมังคลุมุตตมังตะโพจะพามะเสียนจะอายสัจจนะทัสนังนิพพานะสัจจิยจะอิตมังคลุมุตตมังพุทธัสสะโลกาธรรมหิจิตัญญสะละกัมปติอโศกังวิสังเกมังอิตมังคลุมุตตมังเอตาทิสานิกตาวานะสัพพะธรรมปาริชิตาสัพพะขาสุทิงขจันติตันเสสังมะคะละมุตตมันเต บทสวดที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทัตวาโหลังวาสักเสสุวายังรัตนังปณิตังมโนสมังนัตถตัส ตถาคเตนะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขยังวิราคังอมตังปณิตังทัชยคาสักกมุนีสมาหิโตนันเตนะธรรมเมนะสมัติกินจิอิทัมปีตัมเมรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยมุทัสเสโทปริวานายีสุจิงสมาธินามะ สมาธิมานันตะปริยังปริยมาโหสมาธินาเตนะสัมโมนวิสติอิทัมปีธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยบุคละอัฏฐสตังปัสสัทธาเอตลิเอตนิยุคานิโหนติเยทักขิเนยาสุขัตตสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาปรานิอิทัมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปยุตตามานัสสาทันเหนะนิกมิโนภโคตะมาสาสนัมหิเยปฏิปตาอมตังควิไคหะพระถามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยนังมูลนังนะวังนัตถสัมภวังวิรัต ตะจิตตะจิตตายะปิเกภวิสมิงเตขีนายพิชาวินุหิชันทาพิพันติทีรายถาธรรมปทีโปอิทัมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ บทสวดที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหเวสิตังเสยโยยาจังอิตราปชาอัตทันตสะโพสัสสานิจังสัญญาตาจริโนเนวะเทโวนะคันทโพนะมโรสหพามุนาชีตังอวสิตังตติราตถารูปัสสะขันตุโนบทสวดที่สิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตมีทังอิเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมามะลัมมะปรยามาปิติกรยามะปิติกสัมปทานเนนะมาตะเหตุมานายคะเหนะมาอากาลวติสเกนะมาทิฏฐิมิชาลกันติยามาสัพพยุป ตายะมานัสสมโนโนคารุยถาตุเมเหอัตนาวะชนยถาอิเมตามะอกุศลาอิเมธรรมาสมตาอิเมธรรมายุคลหิตาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาอหิตายะสุขายะสังวัตันติอัตตุเมเหปะชะเหยถายถาตุมเหอัตนาวะชนยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนวัจจาอิเมธรรมาสิญญูปสัทธาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอัตตุเมเหอุป สัมปัชชะวิเหยถาติ บทสวดที่สิบห้าบทสวดอัปปเนจิ อุปเนยสูตรอุปเนจิชีวิตปะปะยุงชลุปนิตสารสันติตานาเอตังพยังมาเนเปกมโนบุญญา บุญญานิกยิรถะสุขาวหานิอุปนิติชีวิตปะมะยังชลุปนิตสารสันติตานา เอตังพยังมาเนเปกมโนโลกามิสังปัชชะเหเสนตเปโคอุทักกยนะสัญญโมวาจายะอุทักเจตสาตันตัสสะเปสัสสะสุขายะโหนติยันชีวิมโนปะกโรติมุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขะ มาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจจติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญาปัสสติอาสาทิมินตุติทุกเขเอสมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญาปัสสติอาสาทิมินติทุกเขเอสมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมานัตตายถาปัญญาปัสสติอาสาทิมินติทุกเขเอสมโควิสุทธิยา บทสวดที่สิบหกบทสวดอบันนกชาดกอบันนกทานะเมติทุติยังอหุติกิกาเอตทัญญะเมทวีตังขันเหยะอนัปปนกังพาหุงเวสนานังยันติปะพัตตานิยุนานิจาอารามุลุขเจตยานิมุนิสามพยัตตชิตาเนตังโคสนานังเขมาเนตังสมุตตมังเนตังสนนะมาคัมมะสัพพะทุขาปมุจติ โยจักพุนทันจะธัมมันจะสังคัญจะสนังคทัวจะตริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญาปัสสติทุกขังทุกขสมุปทางทุกขสัจจะติกมังอยัญจะอารังคิกังทุกขุปสะคามินัง เอตังโคสนานังเขมังเอตังสมุตตมังเอตังสรมัคคัมมะสัพพะทุกขาปมุจติ บทสวดที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนาวกานิยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงทิฏฐิตังปหิรตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนาคไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังอัตถตาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทา มะนิโมหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมยังไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นนั้นบุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นให้ปลุกปวงเถิดเชื่อว่ากิจมาตังปังจันยุรนังสุเวพึงทำความเป็นเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนหิโนสังฆาเตนะมหาเสนามัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังมิหานิมันติเพียงอ โหรัตตมาทันติตังตังเมพระเสกรัตโตติสันตุอจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดที่สิบแปดบทสวดพิณหปัจจกเวคณปาฐะชราตโมหิชนะนังอนัตติตัวและมีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้เอตโมหิปัญญาทิงอนัตติตัวและมีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ชราตโมหิมรณังอนัตติตัวและมีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัมเพหิปิเยหิมนาเปหิมรณาภโวมินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมะสังโฆหิกัมมะทายโตกัมมะโยนิกัมมะปันธุกัมมะปฏิสรณัวเรามีการเป็นของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแดนเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัญญาณังวาปกังวาตัสสะทายทุปวิสมิเราทำการอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเป็นทายาทคือว่าเราจะได้รับผลของการนั้นสืบไปเอวังอมหิอภินหังปัจจกเวขิตัมพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิด บทสวดที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัจจาเจนิทุกขาปยปัจจาเจนิปยาโสกปัจจาเจนิโสกาสหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวาตาจาหิสัมปทามุยัสสะปะทังเตสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทยาทานังอุ ทานังทันตุสัทยาสีรังนะหันตุสัพพทาปรณาพิรตังโหตุข้าจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจ ปัจเจกนันจะยังพลังอนันตนันตเทชนะราคัมพันธมิสัพพโส บทสวดที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาอันธมยังปฏิทานาคาถาโยปนมเสยาเทวตาสันนิวิหารวาสินีสุเปคะเลปุถิกะเลติหิงติหิงตาธรรมะทาเนนะพรตุปิตาโสสิงกะเลนเตทะมิหารมันทะเลเทราจามชานวกาจพิกโวสนามิกาธานัมปติอุปสกาธรรมจเทสานิธรรมจอิสราสัมภานะภูตาสุขิตาภวตุเตชลาภูตาเยปิจันทสัมภวาสังเสสตาอาทโบปติกานิยเนกังธรรมะวาลังปฏิเจเตสัมเพปิทุกขสัจเรนตุสังขยังตาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมตราจปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัตยะติหิตยะจาอัมเหระขตุสัทธัมโมธัมเมปิธรรมจาริโนพุทธิงสปาบุญญามันธัมเมอวิปเวทิเต บทสวดที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานาคาถาอันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยปนมเสปุญญสิทานิกตาสายานัญญานิกตานิเมเยสัญจภคิโนหงตุสตานันตปมานากาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้เสียแห่งบุญที่พระเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่พระเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณวันตาจาไมหังกตาปิตาไสโยทิฏฐาเมจายะทิฏฐาวาคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาหรือบิดาของพระเจ้าเป็นต้นที่พระเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางอัญเยมัจจตเวริโนสัตตาติสันติโลกัสมิงเยภุมมาจตุโยนิจาปันเตกตุโวกาลาสังสารันตาภวาภเวและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาจันเยปฏิทานเมอนุโมทันตุเตสยัมเยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงสัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของพระเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบแห่งการให้ส่วนบุญของพระเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินานะบุญญาณังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสัทธาหงตุเวลาสุขชีวิโนเทวปัฏฐานจะปะปูนตุเสสสาสิตังสุภาเพราะเหตุอนุโมทนาบุญทั้งหลายที่พระเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยพระแห่งสัจจะอธิษฐานด้วยพระแห่งความเพียรและแห่งทรงแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการแสดงบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ท่านเจริญในทางโลกและทางธรรมขอได้เทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุโมทนาให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศด้วยมณีสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สร้างสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยพระพระฤทธิ์จงและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเถิดสาธุ บุญกุศลของพระเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงถึงผู้ศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญในหน้าที่การงานหน้าที่อุปสรรคและมารทั้งหลายจงมังพร้อมธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยเจริญที่ความใจทั้งสี่คือยุวนาสุขาภาระเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน